กราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรลองดูเอานะครับ อ่า อ่าขอเล่นเกมโจรสลัดหญิงละกันนะครับ วันนี้นะเตรียมทุนมันน้อยนะครับ อ่าลองดูว่าจะแตกหรือเปล่านะ เตรียมทุนมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าลองดูอัตราการจ่ายนะครับ ว่าจะแบบไหนบ้างนะครับ อ่ามีประมาณนี้นะครับ มาเริ่ม bet เลยดีกว่า ขอ bet ที่ ยี่สิบแล้วกันนะครับ auto ไป แปดสิบ ทีนะครับ ใครสนใจนะครับอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากเล่นลองกดเข้าไปเล่นดูนะครับ หรือใครที่เล่นแล้วแตก bet เท่าไหร่นะครับ ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือใครอยากให้ผมเล่นเกมแนวไหนนะครับ ประเภทไหนนะครับ ของค่าย พี จี นะครับ รบกวนนะคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ตามคำขอเลยนะครับ ไปเรื่อยๆก่อนครับ ไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ ลองดูนะ วันนี้เตรียมทุนมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จะแตกกี่บาทนะครับ จะแตกกลับไปกี่บาทนะครับ ลองดูนะครับ
Nice.
ใครที่ยังไม่กดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ
Nice.
อ่าสวยนะครับ สี่ร้อย บาท
Excellent.
เกมนี้นะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าเข้า free spin นะ ผมแนะนำให้กด ห้า free spin เลยนะครับ ตัวคูณแม่งเยอะจัดเลยนะครับ ผมว่า ห้า free spin นี่คุ้มนะ คุ้มนะครับ ถ้าเข้าทีนึงนี่ไหลยาวๆนะ คูณ สี่สิบ นะครับ คูณ สี่สิบ นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อัตราการจ่ายมันแพงอยู่แล้วนะครับ เกมนี้นะ เกมนี้อัตราการจ่ายมันแพงอยู่แล้วนะครับ
Nice.
อ่าเดี๋ยวถ้า bet ยี่สิบ ไม่มาเดี๋ยวผมขอขึ้น bet สี่สิบ แล้วกันนะครับ ลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หกสิบสี่ ทีนี้นะครับ ใครที่อยากเล่นนะ เว็บที่ผมเล่นนะครับ เว็บลูก้าขับหนึ่งหกแปดครับ เว็บนี้นะครับ จ่ายจริงจ่ายเต็มแน่นอนนะครับ เว็บนี้นะครับ และแถมช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ฝากร้อยรับสองร้อยนะครับ ฝากสองร้อยรับสี่ร้อยนะครับ ช่วงนี้นะ มีโปรโมชั่นนะครับ ใครอยากเล่นนะครับ ใครสนใจอยากเล่นรีบไปเล่นเลยนะครับ ก่อนจะหมดโปรโมชั่นนะครับ และตอนนี้นะครับ ถ้าใครเติม สามร้อย บาทนะ ได้หมุนกงล้อฟรีหนึ่งทีด้วยนะครับ เงินรางวัลมีเยอะแยะเลยนะ แถมเงินแถมรางวัลใหญ่นะ ทีเด็ดเลยนะ ไอโฟน สิบสอง นะครับ ไอโฟน สิบสอง นะ ราคา สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ใครอยากเล่นนะลองแนะนำแนะนำไปเล่นเลยนะและแนะนำ iPhone ด้วยนะครับเออใครปั่น iPhone แตกนะแนะนำมาเลยนะเออคอมเมนต์มาได้นะครับใครปั่น iPhone แตกนะครับ บินสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ
Nice.
เนี่ยที่ปั่นมาผมว่ามันยังไม่ขาดทุนนะดูดิจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นมา หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับขึ้นมา หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับเกมนี้ถือว่าไม่เกลือนะผมว่านะครับถ้าไม่เข้า free spin นี่ผมว่าก็เฉยๆนะไม่ไม่เกลือไม่เกลือนะครับไม่เกลือแบบไม่เกลือเลยนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะผมแนะนำนะครับเว็บนี้นะครับ bet หนึ่งบาทได้นะครับ bet ที่หนึ่งบาทได้นะครับเว็บนี้โหเอาใจสายคนทุนน้อยจริงนะครับ bet หนึ่งบาทก็ได้นะครับอ่ะยี่สิบแปดทียี่สิบแปดทีถ้าไม่มาผม bet ขึ้นแล้วนะไล่ bet ขึ้นแล้วนะครับสูตรไล่ bet ขึ้นไม่เล่นไม่ยากนะสูตรไล่ bet ขึ้นนะต้องมีทุนขั้นต่ำนะครับสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทนะถึงจะไล่ bet ขึ้นอย่างนี้ได้นะอ่ะเข้ามาแล้วอย่างนี้สวยนะครับเข้ามาแล้วนะครับอ่ะผมกดห้าฟรีแล้วกันนะครับเห็นป่ะคูณหกคูณสิบสองคูณสิบแปดแล้วคูณสี่สิบนะครับผมว่าผมบอกเลยนะมันคุ้มนะครับอย่างนี้มันคุ้มแน่นอนนะครับเห็นไหมแค่เข้าดอกแรกนี่คูณหกแล้วนะครับอะไรอีกสี่ free spin แต่ถ้าไม่ไหลนี่ก็หน้ามืดเหมือนกันนะครับถ้าไม่ไหลนี่ก็หน้ามืดเหมือนกันนะโอ้โหเรียบร้อยเลยไม่น่าพูดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเออสวยไหลมาสี่ร้อยแปดบาทโอ้โหไม่ไหลโอ้โห big win โอ้โหหัวจะปวดเลยเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทโอ้โหเห็นแล้วมันไส้เลยนะเห็นแล้วมันไส้เลยนะครับตอนนี้กำไรมาประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับอ่าผมผมขอไปต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรไปเรื่อยๆไปอ่ะคูณสองมาแล้วอ่ะคูณสามมาแล้วนะคูณสามมาแล้วคูณห้ามาแล้วนะครับอะไรอย่างงี้สวยๆเออสวยเฮ้ย scatter ก็หล่นมาสองอันเลยสวยนะครับอย่างนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับรอบนี้ขอแก้ตัวนะกดคูณห้าไปเหมือนเดิมไม่ห้า free spin เหมือนเดิมนะโทษทีนะครับโอ้โหเออเข้าง่ายนะเข้าง่ายนะครับอะไรไปโอ้โหไม่ไหลอย่างนี้หน้ามืดนะผมบอกเลยนะไม่ถ้าไม่ไหลนี่หน้ามืดนะสวยนะครับ หกพัน บาทสวยนะครับโอ้โหดอกเดียวคูณหก bet แค่ยี่สิบบาทนะครับ อึ้งเลย ไอ้ห่าทำไมไม่คูณสี่สิบวะสี่หมื่นเลยนะคูณสี่สิบสี่หมื่นเลยนะครับ ดอกเมื่อกี้สี่หมื่นเลยนะคูณสี่สิบนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย หกพันบาท โอ้ผมจบตานี้ผมเลิกดีกว่า โอ้กำไรแล้ว กำไรแล้วนะครับ กำไรนี่แปดพันแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีนะครับ